อ่าตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์เกียร์หนึ่ง เกียร์สองเกียร์สามแล้วก็เกียร์ถอยนะครับลูกค้าใส่ถ้าจะถอยก็เกียร์ อาร์ นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สามคือเร็วสุด ถ้าลูกค้าใส่เกียร์เสร็จนะครับให้ลูกค้าดัน คันโยกจะทำให้รถเดินหน้าไปนะครับเดินหน้าถอยหลังใช้ตัวนี้ถ้าเกิดมีมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรฉุกเฉินให้เอาตัวนี้ลง ตัวนี้จะเป็นบีบเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คันเร่งตัวนี้เป็นตัวโยกใบมีดนะครับตัวเปิดใบมีดทำงานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งความต่ำสูงของหญ้านะครับหมุนตัวนี้ อันนี้ต่ำสุดอันนี้ขึ้นสูง ตัว เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ตัวนี้เป็นลงใบมีดนะครับ